คำถามที่คนถามผมมาเยอะมากๆว่าผมจะฉีดวัคซีนไหมท่านผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีๆนะอย่าตีความผิดนะฮะผมเนี่ยอายุมากละ73 กว่าแล้วย่าง 74 ผมก็ควรจะฉีดแอสตราเซเนกาใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกสำหรับคนอายุเกิน 60 แต่ผมยังรีรออยู่ที่รีรอไม่ใช่เพราะผมไม่เชื่อแต่ที่รีรอเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ผมจำได้ผมเคยซื้อรถยนต์รถโตโยต้าเนี่ยแหละเป็นโมเดลรุ่นใหม่เลยเพิ่งออกใหม่เอี่ยมเลยผมซื้อมามือแรกเลยทันทีเลยที่ออกมาขับเท่มากผมขับไปโอ้โหตายละตรงนั้นเสียตรงนี้บกพร่องเบรกแล้วเสียงดังเบรกไม่หยุดผมก็เอารถกลับไปที่อู่เอเย่นที่ขายรถเขาบอกว่าคุณสนธิครับผมไม่อยากจะพูดตอนคุณสนธิมาซื้อเนี่ยผมไม่อยู่ถ้าคุณสนธิมาผมจะบอกให้รอหน่อยรอเวอร์ชัน2เพราะรถรุ่นแรกเป็นรถที่ต้องการทำการตลาดเพราะว่ากำหนดการตลาดไว้เรียบร้อยแล้วต้องรีบออกเรารู้ว่ามีข้อบกพร่องแต่เรายังมั่นใจในความสวยงามของรถในความรูปร่างในสมรรถภาพหลายอย่างแต่บกพร่องหลายจุดให้ประชาชนซื้อก่อนแล้วเราค่อยตอบรับทราบถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วเอามาแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้การผลิตเวอร์ชัน2 ออกมานี่แหละคือฉันใดฉันนั้นเรื่องวัคซีนวันนี้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคซีโนฟาร์มไฟเซอร์เอ็นไบโอเทคแอสตราเซเนกาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันโมเดอร์นาชื่อกันมาให้หมดมันเกิดขึ้นในภาวะวิกฤตที่ทุกคนต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อที่จะรักษาดูแลเพราะว่ามันมีนัยยะทางพาณิชย์ด้วยใครออกได้ก่อนคนนั้นรวยวันนี้ฉีดไปแล้ว1,000 กว่าล้านโดสไม่รู้ว่าแบ่งเป็นสัดส่วนการตลาดของใครแต่ที่รู้แน่ๆคือหุ้นของไฟเซอร์นั้นขึ้นเป็น10 เท่ามหาศาลไฟเซอร์กลายเป็นบริษัทที่ร่ำรวยมากรวมทั้งโมเดอร์นาก็ร่ำรวยมากผมไม่ได้ตั้งข้อสงสัยเพราะว่าหลักการก็คือวัคซีนมี2ประเภทประเภทหนึ่งพัฒนาจากเชื้อที่ตายแล้วอีกประเภทหนึ่งคือพัฒนาจากไวรัสปลอมก็คือเอาไวรัสที่คิดค้นออกมาในห้องแลบปลอมแล้วก็ฉีดเพื่อไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวในเลือดเพื่อให้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาพอภูมิคุ้มกันขึ้นมาปังปั๊บมีไวรัสจากโรคระบาดเข้ามาเมล็ดตัวนักรบของเม็ดเลือดขาวเขาจะออกไปกินพวกไวรัสนั้นซะนั่นคือหลักการหลายคนก็อยากจะฉีดหลายคนบอกว่าซีโนแวคดีไหมไฟเซอร์ตั้ง 94% ซีโนแวค 60-70% ประเทศจีนเนี่ยมีประชากร 1,400 ล้านคนเขาใช้ซีโนแวคกับซีโนฟาร์มเนี่ยฉีดประชากรเขาร่วมๆ300 ล้านคนละถ้ามันไม่ดีหรือทำให้คนเขาตายได้โน่นนี่นั่นเขาคงไม่ทำอย่างนั้นหรอกแล้วทำไมต้องเร่งกันฉีดเพราะเขาต้องการให้สร้าง ภูมิคุ้มกันหมู่ ข้อเท็จจริงข้อแรกท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนอย่าเข้าใจผิดเป็นอันขาดวัคซีนไม่สามารถที่จะป้องกันโรคระบาดได้ไม่ใช่ฉีดแล้วไม่เป็นเยอะแยะเลยฉีดแล้วก็ยังเป็นอยู่เป็นเพียงแต่ว่าถ้าติดโรคระบาดนี้อาการจะไม่รุนแรงเหมือนก่อนไม่ได้ฉีดวัคซีนเพราะถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนอาการอาจจะ 100% ถ้าฉีดแล้วเหลือแค่ 20% ก็คือว่าไม่ถึงกับเสียชีวิตแล้วผู้คนก็สามารถจะใช้ชีวิตปกติธรรมดาต่อไปได้เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าวัคซีนตัวนี้จะป้องกันโรคระบาดที่กลายพันธุ์ได้หรือเปล่าไม่มีใครรู้ผลข้างเคียงที่ฉีดทุกเข็มทุกยี่ห้อมีหมดหลักๆก็คือหนาวปวดหัวปวดแขนเส้นเลือดอุดตันและตายเสียชีวิตถ้าคิดถึงเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมันเท่ากับ 0.005 หรือ 0.01% ของคนฉีดคือพูดง่ายว่าอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยคนตายมากกว่าเยอะตัดตรงนี้ทิ้งไปได้หลายคนก็บอกว่าไม่ควรฉีดเพราะว่าฉีดแล้วโอกาสในอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นอัลไซเมอร์ได้เพราะว่ามีโอกาสเป็นโน่นคือทุกอย่างมีคำถามถามมาเยอะแยะไปหมดผมตอบให้ไม่ได้เพราะว่าผม74แล้วถ้าผมฉีดแล้วในอนาคตข้างหน้าผมต้องเป็นอัลไซเมอร์นี่ผมก็คิดว่าไหนๆกูก็จะตายอยู่แล้วนี่หว่าไม่เป็นไรถ้าผมจะฉีดนะแต่ที่ผมไม่ฉีดเพราะผมต้องการรอการพัฒนาการของวัคซีนระหว่างที่ผมยังไม่ฉีดเนี่ยผมทำยังไงผมก็ต้องดูแลตัวผมเองให้ดีที่สุดอย่างที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบในรายการวันนี้ว่าผมปฏิบัติตนยังไงผมอยู่ห่างผู้คนยังไงผมป้องกันตัวยังไงและผมเชื่อว่าในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก็ตามที่พัฒนาวัคซีนออกมาในปีนี้เพื่อแข่งขันกันนักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบไม่ได้กินไม่ได้นอนเลยกำลังแก้ไขเวอร์ชัน2 อยู่แก้ไขข้อบกพร่องจุดบอดต่างๆเพื่อให้เวอร์ชันต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่จะออกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีออกอีกละทีนี้ถ้าฉีดแล้วเนี่ยต้องฉีดอีกไหมต้องฉีดอีกครับเหตุผลทำไมต้องฉีดอีกก็เพราะว่าการสร้างภูมิคุ้มกันแบบนี้เนี่ยเขาเรียกภูมิคุ้มกันเทียมมันมีเวลาหมดอายุของมัน6 เดือนหรือปีหนึ่งผมก็ไม่รู้เท่าที่ผมอ่านนักวิทยาศาสตร์ยังบอกไม่ได้เลยว่ากี่เดือนบางที6 เดือนต้องฉีดซ้ำอีกเข็มหนึ่งหรือ12 เดือนฉีดซ้ำอีกเข็มหนึ่งก็คือสรุป <laughs> คนที่รวยที่สุดก็คือบิลเกตส์เพราะบิลเกตส์ยุยงส่งเสริมให้ทุกคนฉีดวัคซีนเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเมื่อฉีดไปแล้ว2 เข็มภูมิคุ้มกันใกล้หมดอีกปีหน้าก็ต้องฉีดซ้ำอีกก็คือว่าเอาสุขภาพมาผูกขาดกับการพาณิชย์ไม่ฉีดก็ไม่ได้กลัวตายกันทุกคนแต่ฉีดณเวลานี้น่าจะดีกว่าไม่ฉีดเพียงแต่ว่าถ้าดูแลรักษาตัวเองได้ดีระวังตัวให้มากๆผมเนี่ยขณะนี้ยังไม่ฉีดข้ออ้างผมมีข้อเดียวคือผมรอเวอร์ชัน2ที่จะออกมาปีหน้านี่ผมก็เพิ่งเห็นอ่านข่าวว่าประเทศจีนได้ค้นพบการสูดวัคซีนที่เป็นควันเข้าไปแทนการฉีดได้แล้วแล้วยืนยันได้ว่ากำลังทดลองอยู่และน่าจะออกมาใช้ได้ภายในเร็วๆวันนี้ก็ไม่รู้ปีหน้าผมรอได้สักปีหนึ่งปีหน้าอาจจะมีวัคซีนตัวใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วตอบโจทย์ได้หมดเพราะทุกวันนี้ทุกคน รุมกันเพื่อที่จะแข่งขันกันในเรื่องวัคซีนเพราะฉะนั้นแล้วข้อบกพร่องก็จะมีอยู่เยอะแยะมากผมจะขอดูผมไม่ปฏิเสธการฉีดแต่ผมจะขอซื้อเวลาดูนิดหนึ่งเหมือนผมซื้อรถโตโยต้าในยุคสมัยนั้นผมขอดูรถเวอร์ชัน2ว่าจะเป็นยังไงบ้างผมมีอยู่แค่นี้แหละครับ